สร้างพูลวิลล่าอย่างไรให้ได้กำไรหลักล้านพบกับลูกศิษย์ของโค้ชโจ
วันนี้มาพบ ที่สร้างพูลวิลล่าหรู
ขายอยู่ที่ภูเก็ตก็คือโครงการ
นั่น
Priva Golf Course โดยตัวบ้านจะมีทั้งหมด
โดย
3 ชั้นโดยแบ่งเป็น
โดย
G4 First Floor และ Second Floor ที่ใช้สอยรวม
พื้น
817 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำบวกอีก 1 ห้องอเนกประสงค์และที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่
และ
G4 วิวสระว่ายน้ำที่เป็น
ซึ่งรับ
Overflow และไหลลงมาเหมือนน้ำตก หลังจากชั้น G ผ่านไปเราก็เดินขึ้นมาที่ชั้น 1 กันชั้นนี้จะประกอบไปด้วยห้องอาหารที่ตกแต่งไปด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมการเดินซ่อนไฟไว้ข้างบนเพื่อความรู้สึกที่หรูหรากับการรับชมทัศนียภาพของเทือกเขาและสนามกอล์ฟบานเลื่อนที่เลือกใช้จะเป็นกระจกของซันเฟรกมีความบางสวยและให้ความรู้สึกไร้กรอบยังเป็นแบรนด์ที่ได้รับความเชื่อถือจากชาวต่างชาติห้องอาหารก็จะเป็นโถงรับแขกความสูงของพื้นจนถึงฝ้าตรงนี้นะครับจะอยู่ที่
ครับ และมี บวก กระจก ซึ่งจะ อีกทั้ง ถัดจาก โดย
3.4 เมตรกันเลยทีเดียวโปร่งโล่งสบาย
ให้อารมณ์
และไม่มีความอึดอัดเลยครับบ้านจะอยู่ภายใต้คอนเซปต์
โดย
Modern Luxury Design ดื่มด่ำไปกับสภาพแวดล้อมที่เรียบง่าย รายล้อมไปด้วยทิวทัศน์ตระการตาของสนามกอล์ฟเทือกเขาและทะเลสาบนี้แบรนด์ที่นำมาใช้มีทั้ง
เห็นแบบ
Sunflex Hafele Kohler WDC เป็นแบรนด์ที่ชาวต่างชาติให้ความเชื่อถือกันครับใครสนใจโครงการสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์
ซึ่ง หาก
thepriva.com โครงการตั้งอยู่ในล็อกปาล์มกอล์ฟภูเก็ต
คง และขอบอกก่อนเลยนะครับว่าหลังนี้จองไปแล้ว
ยังไงแล้วต้องขอขอบคุณหมอแบทนะครับที่พาเราชมโครงการในวันนี้ครับ